สวัสดีค่ะพ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มานั่งมุมเก่าๆนี่ล่ะค่ะ มาค่ะมื้อนี้วันเสาร์ มากินกาแฟนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็ มานั่งกินกาแฟอยู่มุมเก่านี่ล่ะค่ะ พอดีว่ามื้อนี้ก็สิได้ไปงานอยู่อำเภอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็สิถ่ายบรรยากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนแล้วก็ค่อยไปปฏิบัติหน้าที่เนาะค่ะ มาค่ะ มากินกาแฟนำกันก่อนค่ะ กาแฟดำ มุมเดิมๆ เพิ่มเติมความสดชื่นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ดอกแคก็ตกปอและลงมาแล้วค่ะ แคป่าเด้อค่ะเนี่ย ค่ะมื้อนี้ก็ ก่อนที่สิไปเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็พามาเบิ่งสวนข้างเทิงก่อน ค่ะ ป่าบะเขือเทศ แม่บ้านก็ได้ตัดแต่งกิ่งให้มันแล้วเด้อค่ะ ตัดใบที่มันอยู่ใต้ๆออกเนาะ เฮาก็บ่ระบาดเอามันนะคะ นี่เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่บ้านก็สิพยายามตัดแต่ง ใบมันออก ใบที่อยู่ข้างล่างให้มันโล่งมันโปร่งเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิได้ใส่ฝุ่น แล้วก็เพิ่มน้ำยาฮอร์โมนฮอร์โมนไข่เฮาคือเก่านี่ล่ะค่ะพุ่นนะคะ ยาวไปเหมือนเดิมมื้อนี้ก็ ค่ำๆก็คิดว่าสิได้เก็บอยู่ดอกค่ะ บ๊ายบายพุ่นล่ะค่ะแม่บ้านจะสิได้เก็บเนาะ นี่ค่ะ ฟังเสียงนกเนาะค่ะเนาะ เช้าๆแดดก็กำลังออก แดดจ้าค่ะช่วงนี้แดดแห้งคัก กลางเว็นนี่แทบสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็สิเข้าเดือนเมษาแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วนตรงบริเวณตรงนี้กะพริกก็ยาวไปเนาะค่ะ พริกก็กำลังงามคือกัน หน่วยก็ดกดกแต่ว่ามันบ่ทันได้สุกแม่บ้านก็เลยบ่ทันได้เก็บนะคะ โอ้ลมเย็นลมเย็น นี่ค่ะ ดูมะเขือเทศ หวานหวานเด้อค่ะนี่ แม่บ้านก็สิบอกเลยบอกว่าปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีได้เลยเด้อค่ะ การันตีบ่มียาเลยแม้แต่หยดเดียวเลยค่ะ ส่วนนี้ต้นพริกเนาะค่ะเนาะหน่วยยางดกเลยเด้อค่ะ หน่วยยางดกเขียวดีแท้เด้อค่ะ อันนี้อาจจะเป็นพริกเขียวเนาะพริกเขียวบ่แม่นพริกเทียนตำบักหุ่งคิดว่าพริกตำแจ่วนะคะ ที่เฮาไปจี้แล้วก็ตำแจ่วเนาะค่ะ ดกดีอยู่ค่ะแม่บ้านก็บ่ได้ไอ้ฉีดยาคือกันอีกล่ะค่ะ แต่ว่าคิดว่าเห็นเขาเจ้าวันเว้าอยู่ในอัน YouTube อยู่ในอันนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าเอาขี้เถ้าถ่านมาผสมน้ำหด แม่บ้านก็เฮ็ดเรื่อยอยู่เด้ค่ะกันมดกันแมงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสะอ่อนหน่วยบักพริก <laughs> ต้นนี้มีแต่หน่วย ส่วนต้นนั้นกระดกคือกันค่ะ ต้นนั้นกระดกแต่ว่ายาว ยาวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนมะเขือเทศ แม่บ้านก็ตัดได้แต่งกิ่งมัน ให้ข้างล่างมันโล่งๆ เดี๋ยวหน่วยข้างล่างนี่ค่ะสิได้ตัดไปจำหน่ายจ่ายแจกอีกละค่ะ มะเขือเทศนี่ล่ะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกไปกะ ดูแลรักษากันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อาณาบริเวณ ส่วนหม่องนี้เนาะค่ะข้าวโพดที่แม่บ้านเคยนำเสนอไปแล้วคือกันล่ะค่ะ ก็คือแม่บ้านก็ตัดใบที่อยู่ต่ำๆมันออก นี่ค่ะกำลังงามกำลังสิแตกกันยอดออกมานะคะ คิดว่าเดี๋ยวก็เป็นฝักแล้ว ส่วนบักเขือทางนี้แม่บ้านก็สิตัดแต่งกิ่งคือกันอีกล่ะค่ะ คือค่อยๆเฮ็ดไปเนาะเวลาเฮามันก็บ่ได้หลาย พ่อบ้านเราก็เฮ็ดหลายอย่าง อันใดแม่บ้านซอยได้แม่บ้านก็สิซอยประมาณนี้ล่ะค่ะ ซอยกันไปเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งการเจริญเติบโตของไอ้สวนทิวหนองหวายพืชพันธุ์ที่เฮา ปลูกไว้นะคะ มาสูดโอโซนบริสุทธิ์ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ แตงโมค่ะแตงโมกำลังแตกยอด แต่ว่าส่วนที่ไอ้แม่บ้านปลูกไว้เนาะ มื้อวานแม่บ้านเอามาพากินหน่วยบ่ใหญ่บ่น้อยแต่ว่าหวานหวานเด้ค่ะ ลืมไอ้ทายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หวานคักอีหลีค่ะ ปลอดสารพิษเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลากระโพดก็กำลังงามเลยเด้อค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ มะเขือ ส่วนหม่องนี้ก็ป่าข้าวโพดพ่อบ้านเลาปลูกเสริมไว้ใหม่เนาะค่ะ กำลังงามอีกคือกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสวนนี่ก็ปลูกเพิ่มปลูกเติมไปเรื่อย หม่องใดที่ไอ้เอาออกก็ปลูก บ่ค่อยอยากให้มันว่างนะคะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ข้าวโพดก็กำลังไอ้เป็นช่อเป็นอันนี้ออกมาแล้วล่ะค่ะ จักหน่อยก็สิได้กินแล้วล่ะ <laughs> ก็สิได้ต้มสู่ เอฟ ซี กินเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะหน่วยบักไอ้แตงโมคุยโรยขี้เลอยู่ค่ะ แม่บ้านก็เก็บไปกินเรื่อยๆค่ะ เก็บไปกินเรื่อยๆ มื้อละหน่วยสองหน่วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปลาบักเขือเก่า เห็นหน่วยมันหลายอยู่ค่ะ คือสิได้เก็บอยู่ดอกมื้อนี้ นี่ล่ะค่ะ ส่วนตรงนี้ เป็นบักเขือใหม่เนาะค่ะเนาะ เขือใหม่ เดี๋ยวแม่บ้านก็สิมาไอ้ตัดลิใบมันออกค่ะ แล้วก็สิมาไอ้เสียหญ้าเสียหยังให้มันเอาฝุ่นมาหั่นนี่เนาะค่ะ มาโยงที่เขาเอิ้น มาโยง พ่อบ้านเลาก็เฮ็ดหลายอย่าง ซอยกันค่ะ พืชผลกะ เฮาก็พยายามดูแลรักษาให้ดีที่สุดล่ะค่ะ อาจสิงามแหน่บ่งามแหน่ แต่ทุกอย่างเฮาก็เอาเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะ ค่ะ จั่งใดคลิปนี้กะแม่บ้านกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ มาเบิงสวน มาเบิงชื่นชมธรรมชาตินำกัน จั่งใดแม่บ้านกะฝากสวนทิวหนองหวายไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ